สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกหนึ่งคลิปหลังจากที่หายไปนานนะครับ วันนี้เราจะมาสาธยายว่ารถหนึ่งคันใช้สีกี่ชนิดนะครับ มาดูเลยนะครับนี่ครับ อย่างแรกที่เราจะพ่นก็คือใช้สีรองพื้นเลแลนนะครับ สีรองพื้นชิ้นงานก่อนที่เราจะพ่น สีจริงนะครับ แล้วก็พ่นแล้วก็ตามด้วยอย่างเครื่องแล้วก็ดุมล้อพวกนี้เราก็ตามด้วยเลแลน แอล แปดสิบ เพราะว่ารถคันนี้เป็นสีดำเราต้องการให้ สีเกล็ด มันสะท้อนมากกว่ารถปกติสีทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะสีดำผมจะใช้พวกเครื่องหรือชิ้นงานเป็น แอล แปดสิบ เพราะว่ามันจะทำให้ดูเด่นมาก แล้วก็ เด่นออกมาสะท้อนออกมาสวยกว่านะครับ กว่าสีอื่นๆนะครับ นี่เราก็พ่นชิ้นงานเกือบเสร็จแล้วนะครับ มีหลายท่านสงสัยนะว่าใช้สีกี่ชนิดเดี๋ยวมาชมนะครับ ทั้งหมดมันน่าจะประมาณ แปด ชนิดนะครับ แปด ชนิดกว่าจะเสร็จ หนึ่งคันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาชมกันดูนะครับ อันนี้เราเคลือบแลกเรียบร้อยนะครับ ครับ อันนี้เคลือบแลกเรียบร้อยนะครับ ใช้ แอล แปดสิบ แล้วเคลือบแลกด้วย นะครับ ครับ มันจะเป็นเกล็ดสวยนะครับ เพราะตัดกับสีดำ อันนี้เราใช้ ทู เค นะครับ แลกเกอร์ ทู เค ธรรมดานะครับ เคลือบแลกนะครับ อันนี้มาดูชิ้นงานพลาสติก ชิ้นงานพลาสติกทุกชิ้นเราต้องเคลือบด้วย น้ำยารองพื้นพลาสติกของโมริสันนะครับ สามห้าห้า พ่นก่อนนะครับ เพื่อยึด ยึดติดนะครับ เวลาเราพ่นสีรองพื้นไปแล้วจะได้ติดนะครับ แล้วก็นี้เราใช้สีดำของโมริสันนะครับ สีดำมุกนะครับ เพราะเวลาเราพ่นชิ้นงานพลาสติกชิ้นไหนที่เป็นพลาสติก เราจะต้องพ่นน้ำยารองพื้นพลาสติกของโมริสันไปก่อนครับ พ่นไปเพื่อว่ามันจะได้ไม่หลุด ไม่งั้น อนาคตมันจะหลุด อนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็ พ่นสีรองพื้นเสร็จแล้วก็พ่นโดยสีดำด้านนิปปอน สองสองเก้า นะพวกชิ้นบังโคลนอะไรพวกนี้นะครับ หลังจากที่เราโป๊เสร็จนะครับ อันนี้โป๊เสร็จซ่อมเสร็จหมดแล้วครับ จากสภาพที่มันรถคันนี้จมน้ำมานะครับ จมน้ำจมโคลนมาเลยนะครับ อันนี้เราก็ ซ่อมเสร็จแล้วก็เริ่มทำสีทีละชิ้นละชิ้นนะครับ ล้อไหลบางชิ้น อันนี้เสื้อสูบนะครับ เราใช้ของสีเลแลนนะครับ สีดำดำทนความร้อนนะครับ เลแลน นะครับ กระป๋องหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้นะครับ กว่าจะเป็นแบบนี้ก็สาหัสกันพอสมควรนะครับ อันนี้สีดำด้าน ใช้ของนิปปอน ใช้ของนิปปอน อันนี้ก็เป็นใช้สีดำนะครับ สีดำ อันนี้ชิ้นงานบางชิ้นนี่ อันนี้มันจะเป็นสีเทาดำมุกของนิปปอนนะครับ เอ ซี เอช สามเก้า นะครับ อันนี้ครับ เพราะชิ้นครอบกลางมันจะมีอยู่สองชิ้นที่เป็นสีสีเทาดำนะครับ นะครับ ว่าอย่างที่บอกนะครับ รถแต่ละคันนี่จะใช้สีเยอะมากเลยนะครับ คันนี้สีดำนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องซื้อใช้เนี่ยมันทั้งหมด แปด อย่างนะครับ แปด ชนิดนะครับ กว่าจะเป็นรถหนึ่งคันได้นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชม คันต่อๆไปนะครับ เราตอนนี้เราก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ